เรามาเห็นไง
เอาพ่อแม่
มันต้องเป็นจุดเด่นแล้ว
แม่มาเรียบร้อยแม่มาแม่มา
แล้วก็ปิดไฟแล้วนะคะ
เดี๋ยวพวกเราก็ผมโอ้ยนะ
ไม่อยากไปใส่
ใส่ ใส่มันนะ
สิไปตอนบ่ายหรือสิไปตอนนี้ ไปตอนนี้นะมันเป็นสำเพ็งแต่ถ้าไปตอนบ่าย
เอ้ย
ตอนประตูน้ำ
ขอเบิ้งขอเบิ้งสิบห้า Pro Max หน่อยนะได้ข่าวมีสิบห้า Pro Max ไหม
ไม่ได้ยิน
ตัวไผ่แห้งสองเครื่อง
คุณเลย
แซวแซว
แซวแซวโอ้อยากอยากติดกล้อง อยากติดกล้องสิบห้า Pro Max ดิ
ไปเยาวราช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 ตอนนี้ไปหาของกินโอ้ยทุเรียนแซ่บมาก
ไหนโอ้ยเลี้ยงหน่อย
ว้าวนี่อยู่ยี่สิบบาท
เอามา
นี่ครับผม
ได้ได้
ตามติดตามติด
ได้แต่เม็ดเม็ดกับว่าได้ยี่สิบบาท
เอาเอาเอาจะดม
มื่อนี้ตามติดชีวิตมานะใส่ลำดวน
เกะกะไม่รู้
เกะกะไม่เกะกะ
หอนพักหอนแน่หอนกระดอกกระเดีย
อีหลีเอาครับ
เอาพักเอาแน่แต่ดูเนี่ย
ตอนนี้ไม่ฮ้อนแค่เอานิดหน่อย
ล้มตามตัวเอาอยู่
ครับพอลง
ไอ้เจ้าพากันเทศยัง
ตามติดชีวิตซุปดา
เจ้าตามติดชีวิตคุณตาบอก
แล้วสามรถบอก
ใช้รถจอดอยู่เสใช้รถจอดอยู่เสไปรถยัง
ครับครูก้าจินไม่เห็นหน้าเวที
โอ้ยขอบคุณค่ะโอ้ยมาแล้ว ขอบคุณนะคะ
ค่ะ
มีคนมาใต้เวทีก็มี
มามาตอนเลิก
ลูกซ้าย
บ่เห็นเนี่ยบ่เห็น
ซ้ายบอกลูกซ้ายบอก
เอาละกลับบ้านแล้วครับเนี่ย
เราจะเอาตาคี
ไหนไหนลูกไหนลูก
อยู่ในกระตะกร้า
ไหนลูก
เอาไม่ใส่ไส้
ไหนดูดิดูดิลูกไหนไหนไหน
ตาคี
เอากลับบ้านดีกว่า
นี่หมาไม่ใช่ไก่
เดี๋ยวแม่เอากลับวันหนึ่งนะ เดี๋ยวคือพวกตอนเย็นเอาไปส่ง
พอดีขวพอดี
มานะแม่เอาตาคีไปบ้านวันหนึ่งเดี๋ยวตอนเย็นเอาไปส่ง
เฮ้ยมาหาบ้าบ้า
มื้ออื่น
เขาบ่ล่ะ
ไว้อย่าว่าเด้
เรื่องอะไรปานนั้นนะตาคีนะนี่ยาย
มาจุ๊บหน่อยจุ๊บหน่อย
อืม
เอาไอ้เจ้าอยากจุ๊บอ่ะ
อ้าว
โอ้ยถึงมาจุบถึงตาคีจุบแล้ว
ให้น้อง
ก็ถึงมาจุบนี่
กำลังมึนเลยนะกำลังอ่านนึกคนแล้ว
เพิ่นจะเอาไปผัดกับเพราวาสันมานะ
คือนิ่งเลย
จุ๊บดิเธอจุ๊บเธอจุ๊บเธอจุ๊บ
อืม
โทรศัพท์
แล้วบางมันสวบนะลูก
เห็นไหมมีน้องตาคีมาโชคดีเลย
เดี๋ยวฉันจะเอากลับห้องนะคะ เดินทางปลอดภัยนะคะ เดินทางปลอดภัยนะคะ
นอนแหละลูก
เอาเราต้องแบ่งกันแล้วแหละ ว่าจะเอาไปวันนี้
เอาจะเอาไปโหลดสนาม
เอาเอาลูก
เลยอุ้ม
จะเอากระต้าไปนะเอาปลากระต้า
มีใครเอาขาตั้งกล้องแม่
ขาขาขา
ขาไปขา
ถ้าไม่มี
เอาว่าไวโอ้ย
ถ้าไม่มีหนูเอานะถ้าไม่มีหนูเอา
เอาใส่เอาใส่มันขึ้น มันสิเงา
ถ้าไม่มีหนูเอานะขาตั้งกล้อง
อันนี้นะคะ
เอาขึ้นงอแล้ว
ไอ้เขาเขาชนนี่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวขออุ้มไปก่อน
เอาเพื่อให้ข่อยถือกระตาเป่าแบบนี้
เอา
กับตา
อันพ่อบาดันข่อยเขี่ยวหมาก
อันนี้ค่ะเลี้ยงหลานเลี้ยงหลานค่ะ
เลี้ยงหลาน
เพื่อจะเท้า
อ๋อคือว่าจังสัน
ตำแหน่งเลี้ยงหลาน
ตำแหน่งเลี้ยงหลานค่ะเนี่ยค่ะได้ตำแหน่งเลี้ยงหลานแล้วค่ะค่ะว้าย
คุณย่าแล้ว
ตำแหน่งนี้คุณได้แต่ใดมา
ได้ตำแหน่งเลี้ยงหลานแล้วเลี้ยงตาคีแล้วตาคีก็อยู่ด้วยเฉยเลย
ใช่แล้วค่ะ
ตาคีตาคีง่วงแล้วตาคี
วันนี้ของฟรีเยอะเหมือนวันเชงเม้งเลยอ่ะแต่กินไม่หมดสักอย่าง
ถ่ายให้แม่งดิที่ตำแหน่งเลี้ยงหลาน
นี่ไงก็อยู่กับฉันนี่ไง
ไม่เอาเอาหันกลับมาทางหาฉันตำแหน่งไหนเอาถือถ่ายให้มัน
ดูขาอยู่ในมืออย่าง
เอาหนีบหนีบแคทพี่ได้ตำแหน่งใหม่เพิ่นให้ตำแหน่งเลี้ยงหลานว่าสัน
เลี้ยงหลานแล้วซะแล้วระวัง
ใช่แล้วนี่ไงตำแหน่งเลี้ยงหลานว่าสันเขาให้ตำแหน่งมาใหม่เนี่ยเห็นไหม
ชายตาคีชายตาคีชายตาคีตามติดวันนี้เราตามติดชีวิตตา
นี่ นี่คือผู้ผู้โชคดีอีกหนึ่งคนเซอร์ไพรส์โชคที่ชั้นที่สองน้องแคทนะคะ
โอ้ยอยากติดอันกล้องไอ้สิบห้า Pro Max เด้
ใช้หรือยังหนูเปิดหรือยัง
ไปติดฟิล์มก่อน
อ๋อ
อย่ามันลาย
ไปนอนใส่ไอ้ลาดพร้าวเลยปะ
แม่จะไปนอนห้องไอ้บอย
อย่างนอนนะเอาจะเอากลับบ้านแล้วได้ตำแหน่งใหม่แล้วตำแหน่งเลี้ยงหลาน
ข่อยกับเมยน้ำเต่าเนาะ
มามามาผีมาผีมาสีสักก่อนนะไอ้ถือวางไว้แล้วถ่ายหน้ากล้องฝั่งนี้เดี๋ยวไป
เอามันเอามันนี่คืออันล้มอวยอยู่
เอาไว้ใส่
มันถึงไงก็
อ่า
ตำแหน่งใหม่นะคะ
ตำแหน่งอะไรคะ
ตำแหน่งเลี้ยงหลาน
ห่วงนอนไหล
เอาเสีย
หลานเสียหลานเสีย
รักเอาแล้วรักเอาแล้วรักเอาเมื่อบ้านแล้วเนาะมาแรงเสือไปใหายดอก
น้องบอกว่ามืออื่นมันต้องไปเด้อ
เอา อย่าว่า อะลูกอะ
อุ้ยวางมันดีๆวางดีๆ หนูชื่ออะไรคะ
ปีคา
มีตัง
หนูชื่ออะไรคะ
ภูพาน
ตา
ไหนหนูมีตังไหนไหนตังหนูอ่ะ
มีตังค์แล้วตาคีเปลี่ยนอีกแล้วเหรอ
ไหนมีตังอ่ะไหนตังหนู
ตาคีมีตัง
ตาคีมีตัง ตาคังมีตี
อ้าวแล้วบอกมีตัง
แม่ดากลับยังไง
อ้าวแล้วไหนบอกมีตังอ่ะไหนตังอ่ะเอาตอนนี้ไม่มีไม่เห็นมีตังเลยเข้าใจคำว่าไว้เรียกทรัพย์เหรอ
เงาเหรอมั้ง
เงาแล้วตีลังกาแล้วง่วงแล้วมันรับไปหลายตื่นแล้ว
เมาเมา
ไม่ได้เย้ามือเลย
เมาเลยว่าไปทั่วที่ทั่ว
เงาเงาเงามันเมา
เมากินแอลกอฮอล์อ๋อมีตังกินแอลกอฮอล์
ตอนนี้งานเลิกแล้วครับพี่น้อง
ดูหน้าพ่อเขาด้วยนะทำอะไรลูกชายเขา
ส่งขึ้นรถ
โอ้ย มันสิใหญ่อยู่สิใหญ่ไปไหนอยู่ดอก
ไม่ได้มาคล้องมาลัยเลย เลิกดึกไม่ได้มาคล้องมาลัยเลย
เอียงคือเลิกดึก
เลิกลองเพลงมา ลองเพลงมา
มืออื่นไปบูบู
มาลัยทุกบาททุกสตางค์ลองเพลงได้ติปมาแล้วก็มาให้บักหลา เป็นโครงการร้องเพลงให้ฮาเฮมาเปย์ลูก
ไหนมาอะไรอ่ะ
ให้ไปแล้วค่ะให้ไปแล้วค่ะ
คนนี้ไปคล้อง ผมไปร้องเพลงผมผมมีเวลาว่าง
ของแล้วค่ะ
เป็นน้ำพักน้ำแรงครับพี่น้องเนาะ เป็นโครงการ โครงการดีๆ เมื่อได้ได้ติปอะไรกันมาน่าก็ได้ติปนำ
อันนี้อันนี้
นี่ครับเดินทาง
เลยประธานมีรถ
เดินทางปลอดภัย โอ้มันอื่นค่ะร้องเพลงพี่น้องอยากไปอยู่หมอชิด ที่จริงหมอชิดมันก็แค่ปากซอยนะจากนี่นะ
ครั้งยังไป
พรุ่งนี้ผมเลิกห้าทุ่มสี่ทุ่มครึ่ง
ก็
ถ้าไม่ติดร้องเพลงอะผมไปแล้ว
รถไฟฟ้าไปลงหมอชิด
บ่บอก เห็นกันจังว่าไป
ในอันนี้ก็คลิปอันนี้ก็คลิปอันนี้ก็คลิปเหรอ
ครับแมนเอาทุกคลิป
หอมถ้าฉันหอมโชว์
ไว้มาหอมลูกชายเราได้ไงเนี่ย
หอมดิ
อุ้ย เอาต้องเสียค่าสินใหม่แล้วหอมลูกชายเราเนี่ย เอาแล้วเอาแล้วเอาจกมาเลยอุ้ยยี่สิบบาทไม่ได้แล้วเอาดูแม่แม่ๆเยอะแยะเนี่ยค่าสินใหม่นะเนี่ย
เป็นพยานเป็นพยาน
เอาเร็ว
หอมยี่สิบบาท
เราเราจะเป็นพยาธิเอ้ยพยานพยานพยาน เลขอย่างก่อน
อันนี้นะอันนี้
ๆไอ้แม่
เลขของอีหยัง
อ่ะยี่สิบล้านไปเลย
เราสิบเก้า
แปดเจ็ดคนละบอกมายังเอ่ยผู้ใดบอกเลขถูกก็จะเว้น
เดินทางปลอดภัยลูก
เจอกันมาแรงเนอะ
บ่ได้เหตุการณ์รถถอยประทัดได้มา
คือว่าแนวนั้น
บ่ได้เหตุการณ์รถประทัดได้มา รถตอนตีสามตีสี่ก็จะไม่อยู่ที่ ใช่ยืนอยู่ตรงนี้ค่ะยืนอยู่ตรงนี้เพราะว่ารอก็ไม่ได้นอนรอรอคลิปให้ครบทุกคนเนี่ย
เดี๋ยวว่าเออเบิ่งสาธุ
ได้เครื่องนี่หกเครื่องใกล้ยังเครื่องนี่ครบยัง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 เอออีกห้า
อันนี้จากช่องช่องไหนครับ
ต้องเต้นแล้วแหละ
อันนี้จากช่องไหนครับ ช่อง จินนี่แฮปปี้
โอ้ย
เกินไปช่องไหนรู้ไหมคณะลำเพลิน Official นะ
อ๋ออันนี้คลิปตัว
ไปเลยค่ะ
เจิม
ใช่โดนโดนไปเลย
ต้องเจิมไอโฟนใหม่
เจิมเครื่องใหม่เจิมเครื่องใหม่
แล้วแหละ
ไหนเครื่องใหม่เครื่อง
นี่ไงขอดูหน่อย สิบห้า Pro Max ครับ นี่เครื่องใหม่
ใช่ไหมเครื่องใหม่เปิดเลย
ครับ
พี่
ไหน
ไอ้สปอร์
นู่นไงโชว์ดิโชว์โชว์โชว์
โอ้ยคิวเครื่องใหม่
เอาเป็นยังไงบ้างความรู้สึกที่ได้
ใส่ขอดมเนี่ยขอดม
เมนคี
คิ้วคิ้วคิ้ว
โอ้ยอย่ามาลงกุศน้อยอย่าลงไข่เด้ออย่าลงไข่เด้อ
หยอกหยอกหยอกไม่เป็นไรหรอกหยอกกัน
ใครแค่กินใครแค่กินนมเปรี้ยว
รู้สึกรู้สึกยังไงครับได้รับของขวัญเซอร์ไพรส์วันนี้
อยู่บนเวทีอ่ะ
ก็บอกก็บอกไปแล้วเนาะกัน
บอกอีก
ใจตื้นตันใจ
ขนาดขนาดพ่อพอได้พ่อยังดีใจน้ำเลยอ่ะ
ดีใจน้ำดีใจ
ดีใจน้ำอีหลีเนาะพอเห็นปุ๊บ
ได้ได้สองชั้นด้วยนะได้กับอาด้วย
เสียงเลยกันอันนี้เนี่ย
ของแคทอีก
ของแคทด้วยนี่
เอ๊
นี่นี่โอ้ยโชคดี
สองเด้งเลย
โชคสองชั้นเลยเห็นไหมลูกตั้งแต่มีมีลูกมาเนี่ยเห็นไหม
วันที่สิบอยู่ไหนนะ
วันที่สิบเขายังบ่ทันบอกอยู่
ยังไม่ทันบอกรอ
ยังบ่ทันบอก
รอให้ชัดเจน
ไม่รู้เหมือนกัน
วันที่สิบน้องมันเกิดน้องมานานะคะ ทุกคนต้องไป Happy Birthday นะคะ ไป Happy Birthday นะคะ
ไอคนที่บอกค่ะต้องไป
คนที่บอกไม่ไปหายเออ
ไป
ไป
อย่าหายนะ
ไปตามเพียวมาเลยไปไปไปสิ
ตามหาเลยจ้าหน้าเวทีค่ะคณะไหนเสียงอีสาน
คนละวงแล้ว
เอาลงว่องเหรอวงอย่างก็วงอย่างก็
ยันออมห้าหน่อยยันออมเต็ม
ตอนนี้ไปหานอนตามหรือ
และเสียงดังก็ไม่บตื่นพร้อมเด้
แรกๆตื่นนะ
นี่แหละเป็นน้องความคำแพงเนาะไม่ได้เจอกันโดนละเด้
และเธอถ้าเธอจะเห็นตอนแคทตอนแคทได้ ไอโฟน อ่ะ น่าเอ็นดูมากเลย
เดี๋ยวฉันอยากดูมากเลย
จริงๆเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปดู
ใครถ่ายไว้
ไปดูในช่องอามานะนะคะ
ช่องจินนี่ก็มีเหมือนกันค่ะ ใช่ จะบอกว่า
บ้านแม่
เอ็นดูเอ็นดูเอ็นดูแคทมากเลย
เสื้อผ้าน้องปลูเราเอาลืมไป
มาไม่ถูกวันที่เขาแจกไง
เห็นเหรอคอมขู่เลยนะคะ อันนี้คือน้องยังไม่ให้เลยค่ะ ขนาดบอกขนาดนี้แล้วยังไม่ให้
ก็มาไม่ถูกเวลาไงคะ
อยากได้ก็ต้องไปวันที่สิบนะคะ
อ่า ได้เป็นไงคะเหมือนกันค่ะเหมือนกันค่ะเออ
เราอย่าเราอย่ายอมให้เขาท้าทายเรา เราต้องไป
เราอย่ายอมแพ้คนอื่น
อ่าอย่ายอมแพ้
รู้ไหมว่า
แต่ว่าคนที่เข้ามานะครับต้องต้องตอบคำถามให้ได้ว่ารู้อะไรเกี่ยวกับน้องมานาน้องมานาถ้าตอบไม่ได้นี่คือไม่ได้นะครับว่า
อ่า
กลัวคุณไม่ได้ติดตามเราจริง
อ่าเป็นไง
ๆจริงทุกท่อนต้องร้องให้ได้นะเดี๋ยวผมถามนะ
เอาแล้ว
เอาแล้วได้บ่เจ้า
เอาบ่เอาบ่
เออมีอย่างก็
ให้ได้เราจะได้เสื้อ
เออบังลาคำ
ใครอยากได้เสื้อนะครับ คือเขามาหาผมมาลองเพลงผมให้ผมฟังเลยแล้วคุณจะได้เสื้อ
เอาตายแล้วพอไกลสิบ่ได้
แกเหนื่อยเลยแกเหนื่อยเลยป่ะ
ได้ได้ทุกคำสิบ่ได้เป็นซิปโตผมบอก
อ่า
เธออยู่ไหน
รถไปแล้วรถไปแล้วไปเร็ว
เอาแล้ว
ต้องเดินออกไปข้างนอก
โอเคโอเค
รถรอนานแล้วค่ะ
โอเค
อ๋อ
รถรอนานแล้ว
ประกันเบิดแล้วอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเด้อ
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
เดี๋ยวตัวคนติดตัดออกสี่นาทีพี่เกมอ่ะ
เออเห็นแล้วแล้วแล้วนั่นแล้วเก่งมาก
เพราะว่าไม่เจอกระด้างอะไรนี่
ไม่ที่จริงอ่ะมีอะไรจะจอดตรงนี้แล้ว
ใช่ไหมครับ
ใช่
เอาคือส้นรถนางอะสิ
ยังไม่ได้ซ่อนยุบหัว
ได้ดิ
ไปแล้วบอก
เกมแล้ว เกมที่ก่อนอันดับแรก
นี่จะไปพักไหนเนี่ย
นี่ครับน้องน้องกึมเออน้องฟิล์ม
ก่อนอีกแล้วครับท่านเสียค่าสินไหมอีกแล้ว
เสียตลอดเลยนะ
เสียไปเลยก่อนลูกชายพี่เนี่ย เอามานะ
ชายพี่ก็น้องสักน้องชายหนูนะ
อ้าว
จะกอดดูไม่ได้นะ
จะกอดบ่อยไม่ได้นะเนี่ยบ๊ายบายโชคดีนะ
จะไปแล้ว
ไปลูกค่ะบ๊ายบายเดินทางปลอดภัยไปพักผ่อนลูก
เช้า
บ๊ายบายครับพักผ่อนครับ เดินทางปลอดภัยนะลูกนะ
เจอกันเมื่อชาติต้องการ
แม่ไปเก็บของใส่
นี่ครับน้องฟิล์มน้องฟิล์ม
อ่ะกอดกันค่ะน้องฟิล์มถูกแล้วค่ะ
ฉันละลงเชิญต้นน้ำตลอดเลย
แม่จะไปยังไงครับ
นี่ครับรอปะทะรอรอใหญ่ปะทะรอเล็กนี่เป็นไงเป็นไง
อย่าหอมโอ้ยเนื้อหอมเลี้ยว
เอออ่ะลืมมาลืมมาน่าจะหอมอ่ะอ่ะลืมมาน่าจะหอม
น่าจะสร้างคอนเทนต์อีกแล้ว เปิดตำนานอีกแล้ว
มันมานไปทางไหนก็ไม่ชอบคนเพลงคนจุดชอบบอกจะไม่ใช่คนหอมบอกร้องเพลงได้ออกไปเสียงดังฟังชัด
คู่
มันหวานทั้งคู่
ทั้งคู่ลูก
เป็นแบบบ่เป็นธรรมดานะ
ปังปังๆไปด้วยกันลูก
ธรรมดาครับดอกวิเศษฮะ
คนธรรมดา
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
อันนั้นเพลงเขา
อย่าเพิ่งจะก่อนก็แน่นะผู้บ่าวผู้พาน
เอาดิ
เอาคำพอ
เก็บต้องคอ
ห่อใส่กระเป๋า
มาสู่
มาสางมายาว
พอได้เอาเป็นภูมิ
คุ้มภัย
อยู่ให้เพิ่นหักให้เจ้าเอางานเบาแทนหัวใจ บ่ว่าสิไปตกใส่ไปล่ามาไหว
เด้อบอกลาคำแพ
ฝากไว้ก่อนฝากติดตามเพลงต่อไปฝากติดตามเพลงต่อไปด้วยนะ
ง
จะ
จะไป cover เพลงนี้ด้วย
แสนแล้ว
ฮะหกแสนแล้ว
หกแสนกว่าแล้วครับ
นะครับผม
เพลงนี้เพลงใคร
มานะครับ
เอาแล้ว
หรือเปล่า อาจจะ cover ก็ได้
ไปลูกไป
อาจจะเซอร์ไพรส์ cover ก็ได้
โอเคครับ
เวียดนามมากถ้าบ่มีไก่อันดนตรีมาเอาอยู่นี่ส่งให้ทันทีเลย
โอ้ยบอกตั้งแต่ปล่อยเพลงผมว่าให้ส่งให้
อาจจะส่งให้ถ้าจะ cover อีหลีจะ cover ให้
ไปลูก
เหนือทั้งไก่
ตาคีไปไหนแล้วลูก
นี่ดีอยู่กับครูก้านี่วันนี้ครูก้าจะลาบตาคี
อ้าวอย่ามา
ใครจะถ่ายถ่ายไปเลยค่ะเดี๋ยวจะดูแลลูกสาว
หลานสาวสิคะครูก้าครูก้าต้องบอกหลานสาวสิคะเอ้ยหลานหลานหลานชาย
หลานชายรับตามิ่งๆแล้ว
เงาแล้วอยากนอนแล้ว
ได้ได้หรือว่า
มาถ่ายคลิป
ใส่อ่ะใส่
มาลูกมาลูก
ดีนะบ้านเราอยู่ใกล้กับยำไหนก็ได้
ไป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 
คุณละคนนะ
บ๊ายบายค่ะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายครับเดินทางปลอดภัยลูก
ค่ะ